สวัสดีครับ มาพบกับการรีวิวรถของ The Exclusive Motors อีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับภูมิใจนำเสนอรถคันนี้เลยครับ Nissan NP 300 navara นะครับ แต่ตัวนี้ไม่ใช่ navara NP 300 ตัวธรรมดานะ ตัวนี้ถ้าเราสังเกตดูหล่อเข้มแบบนี้นี่คือ Black Edition ครับ และที่สำคัญนะ รถคันนี้เนี่ยผมไปซื้อมาเองกับมือเลยนะ ที่บ้านของคุณลูกค้าเลยนะ เป็นรถผู้หญิงมือเดียวเลยนะ ผู้หญิงใช้ด้วยนะครับ สภาพไม่ต้องบอกเลยทั้งภายนอกทั้งภายในกริบมากๆนะครับ วันนี้เรามาดูกันรถคันนี้เนี่ยผมบอกก่อนเลยนะ ผมไม่ได้ทำสีสักชิ้นเลยนะ คือเรียกว่ารถมาเนี่ยล้างตั้งขายเลย แล้วก็สภาพเนี่ยสวยเดิมประวัติดีนะครับ รถคันนี้เนี่ยครบถ้วนทุกอย่างนะครับ คู่มือกุญแจสำรองครบหมดนะครับ วันนี้เรามาดูกันแล้ว Black Edition ตัวนี้เนี่ยมันต่างไงกับรุ่นธรรมดา รุ่นนี้เป็นรุ่นที่จงบอกเลยว่าขายดีมากนะครับ เพราะว่าที่นิสสันเนี่ยทำตลาดตัว Black Edition นี่มาตั้งแต่ปี 2017 เลยนะ แล้วก็ไล่ยาวมาจนถึงปัจจุบันเลยนะครับ ตัวนี้ Black Edition เนี่ยก็เรียกว่าตัวนี้เป็นโฉมปี 2019 นะครับ ตัวที่มันต่างกับตัวทั่วไปเป็นยังไงบ้าง เราดูจากด้านนอกก็จะรู้เลยว่าความหล่อมันต่างกันนะ เพราะไฟหน้าเนี่ยดูเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัว E นะ Black Edition E Cab นะ แต่ว่าไฟหน้าเป็น Projector Headlight ให้เลยนะครับ มี Daytime Running Light สวยๆอย่างนี้ และที่สำคัญภายในโคมเนี่ยเป็นสีดำเลย คือเขาเล่นโคมดำกระจังหน้าเดิมทีเป็นโครเมียมก็เป็นกระจังหน้าดำนะครับ แล้วก็ด้านล่างจะเล่นกับมีโทนสีส้มตัด ตัวนี้เป็นตัวปี 2019 เนี่ยเขาจะเล่นโทนสีส้มตัดด้วยนะ ทั้งภายนอกและภายใน เรียกว่าโดดเด่นมากนะ เวลามองแบบนี้โอ้โห มันดูโหดดูสปอร์ตนะครับ ไฟตัดหมอกก็มีมาให้นะ ตัวนี้เป็นไฟตัดหมอกมาให้คู่หน้าด้วยนะครับ คือเรียกว่าออปชันเนี่ยจัดเต็มจริงๆนะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยด้านข้างผมจะบอกก่อนเลยด้านข้างนี่ก็เท่ เพราะเขาเนี่ยใส่กาบข้างมาให้รอบคันเลยนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังแล้วก็ที่เท่คือนี่มีหมุดสีเงินให้ด้วย นะเวลามันดูเนี่ยมันโอ้โหมัน tough ดูบึกบึนนะ แล้วเพื่อให้มันเข้ากันล้อก็ต้องเปลี่ยนล้อเนี่ยเป็นล้อ 18 นิ้วนะ สีดำนะตามสไตล์ Black Edition สีดำนะก็ต้องดำหมดเลยทั้งกระจังหน้าทั้งล้อสีดำหมดเลยนะครับ รวมถึงนี่บันไดข้างนี่เล่นสีดำหมดเลยนะเขาทำสีดำเลยตั้งใจทำนะแล้วก็มีเล่นขอบสีส้มแบบนี้นะครับ คือดูโดยรวมเนี่ยสวยนะครับเนี่ยกระจกมองข้างก็เช่นกันนะ อันนี้เขาก็ทำเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ มีเล่นสีส้มเนี่ยถ้าเราเห็นเนี่ยก็คือยิ่งตัวรถเป็นสีดำตัดกับสีส้มมันดูหล่อจริงๆนะครับ สติกเกอร์ตามสไตล์ Black Edition ก็จะมีสติกเกอร์มาให้นะคาดตั้งแต่บังโคลนหน้านะครับ ประตูหน้าแคปด้านหลังก็มีให้นะกระบะหลังก็มี เป็นสติกเกอร์แบบนี้แล้วเขียนว่า Black Edition คือที่ผมบอกอยากให้สังเกตคืออะไรรู้ป่ะ คือรถคันนี้ถ้าทำสีมาเนี่ยสติกเกอร์เนี่ยต้องโดนลอกด้วย แต่ตัวเนี้ยสีเดิมทั้งคันจริงนะ เป็นสีเดิมของตัวรถเลยเนี่ยสติกเกอร์เนี่ยเดิมจากโรงงานเลยไม่ได้แกะ แสดงว่ารถคันนี้เดิมทุกชิ้นนะครับ สีเดิมทุกชิ้นนะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาให้ดูนะ ด้านหลัง ด้านหลังถ้าเราดูไฟท้ายนี่ก็จะเป็นสไตล์ NP 300 อยู่แล้วนะครับ แต่ NP 300 ที่เขาโดดเด่นคือนี่ ด้านหลังเนี่ยเขาจะมีเป็นแบบตูดเป็ดอย่างนี้สปอยเลอร์ขึ้นมาอีกชิ้นหนึ่งนะ คือมันเป็นเอกลักษณ์ของ NP 300 ไปแล้วว่างั้นเถอะนะ รถกระบะรุ่นอื่นๆเนี่ยเขาจะเป็นกระบะฝากระบะท้ายอย่างเดียว แต่ตัวนี้จะมีเสริมตัวนี้นะ เป็นแบบสปอยเลอร์แบบเหมือน ducktail ให้เลยนะสำหรับรถกระบะเนี่ยผมว่ามีแค่รุ่นนี้รุ่นเดียวที่ให้นะครับ แล้วก็ด้านหลังตัว E Black Edition นะเขามีกล้องให้ อันนี้มีกล้องหลังให้นิสสันนี่เขาไม่ขี้เหนียวเรื่องนี้นะครับ เรื่องออปชั่นกันชนท้ายให้สังเกตอีก คือเขาทำเป็นสีดำเดิมที่จะเป็นโครเมียมนะ อันนี้เป็นสีดำหมดเลย คือเรียกว่า Black Edition จริงๆนะ สีดำหมดเลย เดี๋ยวเราไหนๆมาดูตรงนี้เรามาดูฝาท้ายเลยดีกว่านะครับเนี่ย อันนี้จะเป็น liner ติดกับฝาท้ายมาด้วยนะ อันนี้มาให้จากโรงงานเลยนะครับ liner ก็ได้ของ Nissan liner ให้ด้วยนะ เรียกว่าสภาพดีนะ พร้อมใช้งานเลย สภาพกริบมากนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของข้างในกันว่า Black Edition เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ กุญแจก่อนอื่นเลยนี่พอเป็น Black Edition กุญแจเขาเป็นแบบ Smart Entry เลยนะครับ ถึงแม้จะเป็นตัว E ก็ตามนะ ปกติตัว E เนี่ยจะเป็นกุญแจเสียบ ตัวนี้เขาให้เป็นกุญแจแบบ Smart Entry เลย แล้วก็นี่นะครับ มีปุ่มเปิดแบบ Smart Key เนี่ยสามารถเข้าออกได้ง่ายเลยไม่ต้องใช้กุญแจนะ ไม่ต้องกดกุญแจอะไรเลย ตัวนี้ข้างในเนี่ยจะบอกว่าเป็นจุดเด่นของ Black Edition เพราะว่าข้างในเนี่ยเขาจะทำเป็นหนังนะ ตัดกับผ้าสีส้มดูดิสวยป่ะ ผมว่าสวยมากนะ ดูสปอร์ตมาก แล้วก็ตะเข็บเนี่ยเล่นกับหนังนี่ก็เป็นสีส้มหมดเลยนะครับ เรียกว่าโดยรวมเนี่ยมองเลยเนี่ยโอ้โห มันดูแบบทั้งสปอร์ตทั้งมีสไตล์นะเนี่ยแผงประตูก็เช่นกัน ก็จะเป็นหุ้มหนังอันนี้เป็นวัสดุนิ่มเลยนะครับ แล้วก็มีตะเข็บส้มเล่นอย่างนี้ คันนี้สวยจริงนะ ผมดูแล้วสภาพภายนอกภายในแล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยแน่นปึ๊บเลยเข้ามานี่เราก็จะเห็นเลยนะ อันนี้สไตล์ของ Black Edition เนี่ยพวงมาลัยแม้กระทั่งพวงมาลัยเนี่ยเขาก็มีการเย็บ stitching สีส้มเล่นให้ด้วย คือรายละเอียดเขาดีนะครับ ต้องบอกว่ารายละเอียดเขาดีมากนะ ข้างในเนี่ยก็จะเป็นสไตล์ NP 300นะ NP 300เนี่ยก็ต้องบอกเลยนะเขามี Airbag คู่หน้าให้ เรื่องความปลอดภัยไม่ต้องกังวลนะครับ คนขับคนนั่งหน้าสะดวกสบายนะ มีความปลอดภัยเต็มที่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารถคันนี้เลขไมล์เท่าไหร่ ก่อนอื่นปุ่มสตาร์ทมีด้วยนะ ตัวนี้จะเป็นปุ่มสตาร์ทนะ นี่ครับ เสียงเครื่องแน่นปุ๊บเลย นี่มีจอกราฟิกแบบนี้ให้ด้วยเลยนะ อันนี้ต้องเป็นเลเวลรุ่นท็อปๆถึงจะมีให้นะ อันนี้ NP เขาไม่ขี้เหนียว ใหม่นะครับ 63,000 เท่านั้นเองนะ เรียกว่าน้อยมาก เพราะรถตัวนี้ปี 2019 2019 แท้เลยนะ ผลิต 2019 จด 2019 รถคันนี้วิ่ง 63,000 รถประมาณสัก 3 ปีเศษๆแสดงว่ารถปีหนึ่งวิ่ง 20,000 กว่าโลเองคือเรียกได้เลยนะว่ารถคันนี้ใช้ในเมืองจริงๆนะครับ ด้านในเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ด้านในเนี่ยดีไซน์เขาจะเป็นแบบนี่เท่นะ ไอตัวนี้จะมีด้านบนให้ ซึ่งจริงๆที่ผมชอบนี่มันนอกจากเป็นที่วางของได้เนี่ย อันนี้นี่ครับ มี power outlet ให้ด้วยนะ NP 300เนี่ยนะครับ แล้วก็ด้านล่างลงมาเนี่ย layout เขาจะเป็นแบบโทนสี gloss black นะ ตัดกับพลาสติกพ่นด้วยสีเงินนะครับ จอตัวนี้เป็นจอวิทยุเล่น CD นะ แล้วก็เชื่อมต่อพวก iPod เชื่อมต่อ USB ได้หมด Bluetooth ได้หมดแน่นอนนะครับ มีเครื่องเล่น CD ให้ยังมีให้อยู่นะ คือถ้าใครยังสะดวกเล่น CD ก็เล่น CD นะ ใครอยากสะดวกเล่น USB เดี๋ยวก็จะมีช่องให้นะครับ แล้วก็ตัวนี้วิทยุควบคุมได้ง่ายนะ ที่สำคัญนะ ตัวนี้เมื่อกี้ที่เราเห็นจากด้านหลังเนี่ย นี่มีกล้องมองหลังให้ด้วย นี่ ถึงแม้จะเล็กนะ มันก็จะเป็นกล้องอยู่ประมาณ ผมว่าตีไปสักประมาณสัก7นิ้วได้มั้งนะ ไม่ใหญ่นะครับ แต่ว่าใช้งานได้มีเส้นกะระยะให้ด้วยนะครับ แล้วก็ด้านล่างลงมาเนี่ยก็จะเป็นแผงควบคุมเรื่องแอร์นะครับ ก็จะเป็นแบบ manual อันนี้ใช้งานง่ายนะ สะดวกสบายแล้วก็ทนด้วยที่สำคัญ อันเนี้ยนี่ปรับอุณหภูมิ นี่ปรับแรงลมแอร์นะครับ โอเคเลยนะ ดี ด้านล่างลงมาก็จะเป็นนี่ power outlet ให้ 1 ตำแหน่งนะครับ อันนี้ก็ถือว่ามี power outlet ให้ 2 ตำแหน่งแล้วนะ และที่สำคัญด้านล่างลงมานี่ก็จะเป็นช่องเสียบ USB แล้วก็ AUX ให้ด้วย อันนี้ดีมากนะครับ เกียร์เนี่ยเทคโนโลยีเขาก็จะเป็นเกียร์ manual 6 speed นะ ตัว E นี่เป็น manual นะฮะ 6 speed อย่างเดียวเลย เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยใช้งานง่าย คือเรียกว่าวิ่งในเมืองก็ประหยัดน้ำมัน วิ่งนอกเมืองก็มีอัตราทดให้นะ รอบไม่ต้องใช้สูงนะ ขับดีสะดวกสบายนะ แล้วก็ด้านหลังลงมานี่ก็จะเป็นที่วางแก้วน้ำให้ 2 ตำแหน่งนะครับ เบรกมือเป็น handbrake แบบ manual นะนี่มี stitching ให้ด้วยนะ หนังเขารายละเอียดดีอะนะ รวมถึงที่พักแขนด้านหลังนี่ก็จะมี stitching สีส้มให้อีกนะแน่ข้างในมี power outlet ให้อีกหนึ่งตำแหน่ง เรียกว่าตรงข้างหน้าอย่างเดียวเนี่ย power outlet อ่ะ3ตำแหน่งเลยดีนะครับ ส่วนที่วางแก้วเนี่ยที่ผมบอกด้านข้างนี่ก็ยังมีให้อีกนะ ด้านคนขับแล้วก็ด้านที่นั่ง คือเรียกได้ว่ามีที่วางแก้วทั้งหมด 4 ตำแหน่งรวมเลยนะครับ พวงมาลัยเดี๋ยวเรามาดูพวงมาลัยกัน พวงมาลัยก็สามารถ adjust ได้นะ ตัวนี้ปรับขึ้นลงได้นะ ปรับขึ้นลงได้อย่างเดียวนะ ตัวนี้จะปรับขึ้นลงได้อย่างเดียว แต่ว่าก็ถือว่าโอเคนะ เป็นพวงมาลัย 3 ก้านนะครับ มี multi function ให้ครบถ้วนนะ ปกติโดยทั่วไปตัว E เขาจะไม่ได้ครบแบบนี้ อันนี้เป็น E Black Edition เพราะฉะนั้นนี่ด้านซ้ายอย่างที่เราเห็นเลยนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของปรับ control วิทยุ อันนี้ใช้ควบคุมตัววิทยุนะครับ เนี่ยสามารถ source นะเล่น CD ปรับจากตรงนี้ได้เลยนะฮะ เลือกนะครับ แล้วก็มี information display อันนี้สามารถควบคุมได้จากตรงนี้ได้เลยนะฮะ จอตัวนี้ใหญ่นะ 4 นิ้วได้ เนี่ยก็จะเห็นข้อมูลต่างๆนะ อันนี้ดูจากตรงนี้ได้เลย อันนี้สะดวกสบาย แล้วก็ขวามือเนี่ยก็จะเป็นเรื่องปุ่มของ cruise control อันนี้เป็น cruise control หมดเลยนะครับ รวมถึงการใช้งานโทรศัพท์ก็ใช้งานได้ตรงนี้ด้วย ครบถ้วนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะ เนื่องจากตัวนี้เนี่ยด้านหลังเนี่ยเขาเป็น cab ของ NP เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะเปิดง่ายนะครับ เปิดได้สะดวกสบายนะครับ อันนี้กว้างขวางนะ นี่เราให้ดูเลยนะ เดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปนั่งให้ดูนะ นี่ เอาละถ้าถามว่านั่งได้ไหม ปกติแหละ cab ก็พอนั่งได้ ถามว่าโดยสารเดินทางไกลๆได้ไหม ก็พอโดยสารได้ ถ้าเป็นคุณผู้หญิงนะ ผู้ชายอาจจะเนี่ยไซส์ผมเนี่ยนี่เมื่อกี้ตำแหน่งที่ผมนั่งเลย ก็พอดีเลย ถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นเนี่ยผมก็บอกได้เลยว่าค่อนข้างเล็กเทียบกับพวกเจ้าของตลาดอย่างโตโยต้าอีซูซุเนี่ยเขาจะใหญ่กว่านี้นะ เพราะตัวถังเขาใหญ่กว่านะ แต่ว่าตัวนี้สิ่งที่ดีเนี่ยก็คือนี่ครับเขามีแอร์หลังให้ อันนี้ผมว่าใส่ใจนะ นี่ขนาดตัว E นะ ไม่ใช่ตัวท็อปนะ ตัว E นี่คือตัวกลางเนี่ยเขาก็ยังมีแอร์หลังให้ คือถ้าเป็นแบรนด์หลักเนี่ยเขาจะต้องแบบเป็นตัวท็อปเลยถึงจะมีให้ อันนี้มีมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ ด้านหลังนี่ก็จะมีนี่ที่กระเป๋าใส่ มีเตรียมไว้ให้เลยสำหรับเบาะหน้าเนี่ย อันนี้ก็คนโดยสารด้านหลังก็สะดวกสบายนะครับ ส่วนที่วางตรง cab เนี่ยก็จะมีที่วางแก้วให้ อันนี้วางขวดน้ำวางแก้วได้ อันนี้ก็ค่อนข้างใช้งานได้จริงเวลาแบบสมมุติจะเดินทางไกลนะ ก็โอเค ผมว่า จุดเสียนิสสันเนี่ยก็มีอยู่อย่างเดียวก็คือไซส์เขาเล็กกว่าคนอื่นเขานะ แต่สภาพดีนะ อันนี้ให้ดูเลย สภาพเบาะเนี่ยข้างหลังเนี่ยยังไม่ได้แกะพลาสติกออกเลย ดูแล้วกันนะครับ กิฟจริงคันนี้นะครับ เดี๋ยวสุดท้ายเราไปดูเรื่องเครื่องยนต์กัน เอาละครับ เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ เครื่องยนต์รหัส YD นะ เครื่องยนต์เลื่องชื่อเลยนะครับ ของตระกูลนิสสันอยู่แล้วนะ Common Rail Turbo เป็นเทอร์โบที่ว่าเทอร์โบแปรผันด้วยนะครับ ตัวนี้เนี่ย 2,500 ซีซีให้แรงม้า 163 ม้านะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะสำหรับรถไซส์นี้ 163 ม้า ให้เยอะกว่าเจ้าตลาดแล้วกัน เพราะเจ้าตลาดอย่างระดับเครื่อง 2GD นะเขาก็ 150 ม้า ตัวนี้ 163 ม้าเยอะกว่านะ แล้วก็แรงบิดเนี่ยให้ถึง 403 นิวตันเลย เยอะกว่าอีก บวกกับเกียร์ 6 สปีดการใช้งาน ผมที่อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ในเมืองนอกเมืองสะดวกสบายเลยนะ ประหยัดน้ำมันแน่นอน อันนี้การันตีเลย และเครื่องเขาเนี่ย YD เนี่ยใช้มาหลาย generation แล้ว ตั้งแต่รุ่นประมาณสัก Frontier เลยนะ อันนี้เรียกว่าใช้งานรหัส YD นี่ใช้กันยาวๆเลย ตัวนี้รหัส 25ฉะนั้นตัวนี้เนี่ยเขาก็พัฒนามาเรื่อยนะครับ แล้วก็จะเป็นเครื่องที่เรียกว่าได้รับความนิยมสูงมาก แล้วก็สืบต่อมาแบบ generation ต่อ generation ฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะ เรื่องการบำรุงรักษาก็ง่าย อะไหล่ก็ไม่แพง เอาละเดี๋ยวสุดท้ายเราไปดูราคากันว่าคุ้มค่าแค่ไหน ราคาต้องบอกว่าคุ้มมากๆนะครับ คุ้มมากๆเพราะอะไรนะครับ เพราะว่ารถคันนี้เนี่ยออกห้างเนี่ยราคาสูงถึง 790,000 บาทเลยนะเนี่ยตัว Black Edition แบบนี้นะฮะ 790,000 วันนี้ผ่านไปประมาณ 3 ปีเศษๆราคาเหลือเท่าไหร่ มาดูเลย 489,000 บาทนะครับ แสดงว่า save ไปแล้ว 300,000 หายไปร่วม 40% แล้วนะครับ ถามว่าคุ้มไหมคุ้มครับ คุ้มแน่นอน เพราะว่ารถคันนี้เนี่ยเรียกว่า 3 ปีวิ่งอยู่ 60,000 ประวัติครบหมดเลยนะครับ และถ้าท่านกังวลเรื่องการรับประกันหลังการขายยิ่งไม่ต้องกังวลใหญ่เลย เพราะว่า Exclusive Motor นะครับมีรับประกันให้สำหรับรถทุกคันของโชว์รูมเรานะครับ มีรับประกันเครื่องเกียร์ให้ 1 ปี 20,000 โลเลยนะครับ อันนี้ไม่ต้องกังวลเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ ในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ Exclusive Motor เรามีแพ็กเกจพิเศษนะครับ โปรโมชั่นพิเศษสำหรับรถตระกูลกระบะแคปกระบะ4ประตูทุกคันเลยนะ เราช่วยผ่อนให้ 6 เดือนเต็ม รีบมาตัดสินใจกันเลยนะครับ รถสวยๆนะครับ ยังมีให้เลือกอีกเยอะนะครับ ที่โชว์รูม Exclusive Motor ของเรานะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ